มีหยังบาดนี่
ยังวะ ว่ายังวะ
คือเขา คือขาย
ฮะ
คือขา
เห็นแล้วเหรอ เบิ่งดูล่ะ เจ้างำเนี่ยมัน เจ้าอย่าไป อย่างำใส่เหงือกที่เรา
เอามันบ่มีแข้ว
พ่อ พ่อ พ่อ
เอาเจ้างำใส่ใส่พ่อ ฮะ งำใส่ใส่
แล้วก็เงี้ยเขียว
เอามันหลอด มันคุ้ยเหรอบ่ตอนนั้น
มันคุ้ย
เสียดูเหรอ <laughs> พี่น้อง แข้วมันยังงาสิคุ้ยหรอกดูล่ะ เออ มันสิออกแล้วบ่พ่อ
กูก็ว่าทั้งสัน
คือบ่ดึงออกมาแล้วซะพ่อ
อุ้ย
มา โอ้ พ่อยังไง <laughs> โอ้โถ ถมเสียงละติ โอ้ สวัสดีพ่อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เฮ็ดหยังก่อเดียน เฮ็ดหยัง
หากินมะขาม ผอ.บี้ไปเอามะขาม
ผอ.บี้ไปมะขาม
เออ
อยู่ไสล่ะพ่อ
โอ้ย พุ่นมันจังได๋บุนี่ มันนานมากเลยบุนี่
ฮะ ไส ผอ.บี้ ผอ.บี้บ่ฮะ ปาด ปู้ พี่น้องครับ ไปเบิ่ง ผอ.บี้ครับผม เปลือกมะขามจะกินส้มใช่ป่ะพ่อ ครับ โอ้ ได้การ ได้การครับผม พี่น้องครับ หา ผอ.บี้ครับผม นะ ไปดู ผอ. ครับผม นะครับ เราจะไปหา ผอ.บี้ครับผม ฮัลโหล สวัสดี ผอ.บี้ครับผม สวัสดีครับ ผอ. บี้ มาได้แซ่บบักละ
มาปีนมะขามบ่
ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว จอดรถก่อน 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 จอดรถก่อน
มา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ครับ ผอ. บี้
ครับผม
บักหลามาใส่
มาปีนมะขามบ่
ใส่บักขาม นี่ ป๊าด บักขามพ่อโอ๊ตบ่ดี
แม่นบ่
เออ พี่น้องครับผม เถียงนาที่เรามากินลาบวันนั้นครับผม <laughs> ได้ใส่ละบักขามมาใส่ละ
ดีพ่อ
ใส่
นี่เด้
ใส่บักขาม
นี่พ่อ
แม่งบาดนี่ โอ้ย โคตรแม่มึงเอ้ย โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าให้กูหัวตะบี้ บักขามสนิทตีมึงก็เลยมาซุกเอาบนตี
พ่อ พ่อครับ
ฮะ
อันนี้เขา
ฮะ
เขาฉลาด
คนฉลาด
แม่น
เป็นหยัง
แบบนี้ อันนี้จะบ่หนักพ่อเอ้ย
มันยังบ่หนัก
แม่นเลยจ้ะ
คนฉลาด อ๋อ คนฉลาดเขาสิเอาล้อมาซุกเอาแบบนี้
แม่น
บ่แบกใส่บ่าติ
แม่น มันหนัก
โอ้ย บักฉลาดหลวงเอ้ย ป้า พี่น้องครับ บักขามซ้ำนี่นั่น ซ้ำแตดหมานี่ <laughs> โอ้ย ข้อยก็ธรรมดา ถึงจะเท่าแตดหมาพะนะวะ บักขามแล้วหีมัดนี่ โอ้ย เนี่ย หีมัดมาแล้ว <laughs> ขออภัยคำบ่สุภาพพี่น้องครับ เออ บักปุ้ย บักขามซ้ำนี่นั่น
แม่นพ่อ
บักหลาเอาล้อมาซุกเอานี่
แม่นพ่อ
โอ้ย แห้งครบหน้าผากมึงเอ้ย
แม่นพ่อ
คือบ่แบกเอาลูก คือบ่แบกเอา
บ่ มันหนัก
มันหนัก
แม่น
อ๋อ ใส่ล้อซุกเอาดีกว่า
มันเบา
อื้อหือ ใส่ล้อซุกสบายกว่า
แม่นสบายกว่า
ขึ้นเองบ่ได้ขึ้นเองนี่
ขึ้นเองเนาะ
ขึ้นเองติ
แม่น
บ่มีแตนตัว
บ่เหลือ
มึงจำได้ว่างวดก่อน คลิปก่อนเมื่อปีกายแตนตอดเจ้าอยู่ต้นนี่บี้
แม่นครับ
พี่น้องครับ วันนี้เราได้เมนูแล้วครับผมเฮ็ดยังกับมื้อนี่ สิต้มปลาใส่บักขามบ่
บ่
ให้ยัง
อยู่ข้ามมาแล้วขี้แตกส่งหิวเนาะ
ยังเกาะ
หิวส้ม
อยากกินบักส้ม
ครับผม
ไงเป็นบ่าวเขายังว่าบ่ของอยู่ อุ้ยเจ้าอาจารย์ปองเลยพี่น้องครับผม เอาสั่นไปส่งพระสุกไปเด้อพ่ออันหัวหน้าเอ้ยเอาพ่อจะส่งพระขี่รถไป พี่น้องครับ เบิ่งครับไปแล้วครับพี่น้องครับ คุณนะ โอ้ยงุดหลายแม่มึงเอ้ยบักขามมันหนักคือจังอันบักพร้าวแซงบักใหญ่ก็บ่ว่าดอก อันนี้บักขามสามหน่วยเอาล่อมาสุกเอาว่านี่แม่ เขาก็เห็น โอ้ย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  พ่อยังไง หลานชายเจ้ามันคือสลาดแท้
ว่าจังไหนจังไหน
โอ้ยเดี๋ยวเราจอดรถก่อนไป บ่ใครพ่อกระสร้างนี่
เป็นจังไดลูก
จังไหนจังเอาล่อบักใหญ่ไปซุกบักมูบักขามสามหน่วยนึงเลยแหม่
เอา
ฮะแต่ว่ามันสลาดบ่
นั่นล่ะคือคนสลาด
มันสลาดได้ไผ
สลาดได้พอ
<laughs> มันได้พี่น้องครับเบิ่งนี่ล่ะปาดโอ้ยหรือบักพ่อสีแม่มึงไงบาดนี่
ปาดคือสลาดแต่ละลูก
โอ้ยบ่ยองกันคือสลาดลูกเพราะว่า
เก่งลูกเก่ง
เอาพับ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 จับล้อ <laughs> ใช่แล้วบักขามเนอะมึงพอดูล่ะ โยมมึงดูล่ะบักขาม บักขามสามหน่วยเนี่ยมึงเอาล่อไปซุกเอาเตี้ย
มันหนักมันหนัก
โอ้ย กูละเงือดไหล
โอ้ยบักขามสามหน่วยอร่อยอยู่
มึงคือบ่เอารถกระบะท่าเนี่ยไปแก้วพี่นี่พี่ท่านบักลาไปขับขั้นน่ะเด้อลูกเด้อ
ปาด
รถพ่อน่ะขั้นไปน่ะไปแก้ของมึงไปแก้ลูกไปเอาไปแก้เอาละ
เอา
โอ้ย
แค่สามหน่วยครับสามหน่วย
เฮ้ย เฮ้ยน้ำลายแตกมามาพี่น้องมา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 
พ่อพ่อพ่อ
อุ้ย
พ่อครับมามา
เฮ้ย
หนูรักพ่อมากเลย
บุ้ยรักพ่อมากเลยพะนะวะเอ้ยเออ
มึงรักทองหรอจะมารักพ่อใหญ่เด้อ
เอ้ย
อาปากอาปากอาปาก
มามามาพี่น้องครับเบิ้ง พี่น้องครับเบิ้งครับพี่น้องครับบักขาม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 
เออ
บ่รักพ่อ
เอ้
คือรักผักคือรักหน่วยใหญ่หน่วยยาวเลยล่ะ
หรือว่านี่
พี่น้องครับแก้วบักขามพี่น้อง มาพี่น้องมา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  ครับ น้ำลายแตกแล้วพี่น้องไป ครับพี่น้องครับน้องครับ
พ่อ
ยัง
ลืมเป็นไงอ่ะ
ฮะ
ใช่
ยังเกาะ
ไอ้ ลืมเป็นไงอ่ะเป็นไง
เฮ้ยยังก่อนนะ
ลืมเอายังไงเด้อ
มึงอย่าบอกยากแม่ กูยังเกาะสามเทียแล้ววัดออกอยู่เพียงอะไรญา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 นี่หยังญา สิว่าอย่างเมื่อกี้นี่
อันนี้มันก็ไม่ง่ายเด้อ
เฮ้ยพอยังเกาะยังเกาะ
เยี่ยมก็ไม่ง่ายเด้อ
กูอยู่นี่มึงสิมาจงให้กูเฮ็ดหยัง
พี่น้องครับ
กูก็นั่งกินแล้วมึงอยู่นี่
ขอบกลัวหันซา บ่มีหยังเลยพี่น้องจงมันพยางานจังไหนเรากำลังอ่านตามมึงไม่เห็นตัวบ่
ไม่เลย
เอ้ยยาพี่ยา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 ยกูว่ามันหยังยายายาคนประกาศยา
มันกินบักขามมันสมมันหลับตาเราบ่เห็นบ่
โอ้ยกันเด็กพยางานนางว่าพญาหยังซะนี่ ว่าพญากิ่งซะบ่ กิ่งกับงากับกลางพี่น้องกับกิ่งใหม่กับงาใหม่โอ้ย
มามามากิน
ฮะพี่น้องครับ ที่เตรียมตัวปัญญาเด้อกูอยากหัวถ้ามึงชุกล้อเอามาค้ามที่แหลกพี่มันคือได้จังไหนเอา เฮ้ยลูก
พ่ออันนี้
ไม่หยังฮะ
มันหนัก
มันหนักแน่ ปะทะพ่อตกสั่งมึงจะบ่อุ้มกูเอาบุญดิ
เอา
โอ้ยมาพี่น้องมาเริ่มจงให้พ่อยาเด้อ
เนี่ย
มาเด้อ FC เด้อพี่น้องเด้อโอ้ยน้ำลายแตกพี่อ่อนพี่จอยเอ้า แก้วพี่น้องแก้ว ป่า
ถ้ามาหวานเลยพี่
บ้านยังพอ
หวานบักขาม
เดี๋ยว
ออกเอ้ย
หวานตา
จอยเอ้ยลูก
ฮะ
มามาบักขามน้ำพ่อโอ้ยแซ่บ
อื้อน้องครับ
แซ่บลูกแซ่บแซ่บ
อื้อ
ที่ทั้งหลายก็ได้มากินสมมันบายบายบ่ายโมงบ่ายสองแล้วพอดีกิน
ครับพี่น้องครับ โอ้โห นี่พี่น้องครับเบิ่งพี่น้องเครื่องแก้วครับผม ครับกินพ่อกิน อื้อ หือ ยังบัดเนี่ย
ยังวะว่ายังวะ
คือเขาคือหาย
ฮะ
คือหัก
เห็นหรอบ้างด้วยล่ะ เจ้างำเนี่ยมันเจ้าอย่าไปเนี่ยงำใส่เหงือกที่เรา
เอามันบ่มีแขว
พ่อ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 
เอายังดิ
พ่อพ่อยังไม่บ่
ฮะ
พ่อพ่อพ่อยังไม่บ่
ฮะ
ยังปอด
โอ้ย บ่เข้าใจบักบีเบาไงเป็นบ้าเหรอโอ้ยบักเทวดาของพ่อ
บ่พ่อพี่จะปอไม่งาบ่
ฮะ
พ่อได้อยู่แต่ว่าพ่อกินบ่ได้
ไปยังพ่อ
พ่อสิหักเศร้ามันก็บ่ได้แปลงฟันลูก
เอาจังยำใส่ใส่พ่อยำไม่ใส่
แล้วก็เงี้ยเขียว
เอามันหลอดมันคุ้ยเหรอบ่ตอนนั้น
มันคุ้ย
เสียดูเหรอ พี่น้องแขวว่ายังไงสิคุ้ยหรอกดูเหรอ เออมันสิออกหรอบ่พ่อ
กูก็ว่าทั้งสัน
คือบ่ดึงออกมาแล้วซะพ่อ
อุ้ย
มาผมเคยถอนเขาบักบิวได้พอเอาเสือกมัด
โอ้ย
ปัด
มือแรงแล้วก็จะมัดเขียวเจ้าใส่โปรตีนเจ้าไว้เพิ่นเหยียดกี่ขานะอีตับเอ้อ เจ้าอย่ารับนะมือแรงเด้อ
ย่าได้นั่งย่าได้นั่งรับอยู่พวกกัน
มาพี่น้องมา นะครับ บี้ มาจับกล่องพ่อเนี่ยมา
มีกระบอก
มา พ่อสิกินให้พี่น้องเบิ่งมา สบายดีพี่น้องป้องปายได้ ค่อยๆ มือกล้องค่อยๆ มึงจะแพ้แล้วเหรอพี่น้องชีวิตหัว วันแผ่นจะลาก็จนปีนเผานะครับมา ค่อยๆ ค่อยๆ
โอ้ย พ่อยังยำได้เด้
อ้าวยำก่อน
เว้ย
เอ้า พ่อ ถามดี เจ้าเกลียดผมจิ
ก็บ่ได้ขี้เดียด
ว่าเจ้ายำป้อนผม ผมก็เกลียดเจ้า มา มาคำหนึ่ง คำหนึ่งมา คำเดียวไป คำหนึ่ง เอาให้ 1,000 เอา
1,000
เอา เอายำป้อนเจ้าคำหนึ่งมา เจ้ากล้ากินบ่หรือเสียเงินขึ้น
โอ้ย กูกะสิลอกๆ เบิ่ง พ่อกะสิลอกๆ เบิ่ง เอ้า
กินให้เบิดเลย
ห่วย
มาครับเบิ่งครับ เอาคำหนึ่งนะพอเนาะ
ว้าย หลายโพด
ไว้หนึ่งละ
2,000 สาธุ
พ่อแซ่บบ่
กินดีป่ะพ่อ เสร็จแล้วพี่น้องครับ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮา ไปได้เว้ยกล่อง
ไปเลย
ฮะ
พ่อกำลังสิปล่อยปลาเบิดนี่ ไว้สเก็ต
ไปงานสูบสาพี่น้อง แต่ FC มาหาครับ อาบีย่างไปละ อธิบายลูก
ย่างไป
อันนี้เป็นสระผม เอาสระไปเลี้ยงปลาครับผม เลี้ยงปลาแล้วก็ขายอะดิ ก็กินเองไงนี่ ปลาเคี่ยเองครับผม FC ครับผม
ว่าแต่ว่าแม่มึงหยังดอก
จบไหม
อย่าแพนกล้องเร็วหลังก็คอยแพนแน่ มึงฝากไปหาพ่อมึงสิ
แม่นพ่อ ให้พ่อไปจังนี่ ไม่ใช่
มาครับพี่น้องครับ มากินน้ำกัน FC เมืองนอกเมืองนาครับผม ไม่ยังไงพี่น้องครับ คำมาออกมาหน้า
ครับผม พ่อลองบ่ พ่อแซ่บบ่
เอาว่าไง กินบ่พ่อ เอาแก้วมาจากคนนี้จากงานอะ
พ่อ พ่อ พ่อครับพ่อ พ่อ แซ่บบ่
เบิ่งกล้อง เบิ่งกล้องบักหล่า
พ่อ แซ่บบ่
เวลาพูดไม่ใช่ว่าพ่อจะบอกเทคนิคนะ เบิ่งกล้องนำ แซ่บบ่บักหล่า เบิ่งนะ แซ่บบ่กล้องอยู่ตาย พ่อแซ่บบ่กล้องอยู่สิบัดนี้ กล้องยุ่งสิ ไม่ได้
ครับ
พูดนี่พูดผ่านกล้อง พ่อครับ เบิ่งกล้องสิพ่อ พ่อแซ่บบ่สินะ เดี๋ยวเขา จังสันละ ถามใหม่ดู
พ่อ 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 ทำเนี่ย แซ่บบ่
พ่อซะเดี๋ยวดู มันพ่อ พ่อ มึงตี ถามดู ถามไหม
พ่อ แซ่บบ่
แซ่บครับ เอาพูดไทยสิลูก
พ่อครับ
พ่อครับ
พ่อครับ แซ่บไหม
แซ่บครับ
ไป แซ่บไหม
แซ่บไหม พองพอจะให้ อร่อยไหมเห็นตัว
เออ จบเลย
เอาดู
พ่อครับ
ว่าจะได้
มันแซ่บไหม
แซ่บไหม แซ่บไหมพ่อ เดี๋ยวครับมาครับ
พ่อครับพ่อว่า
โอ้ย
พ่อ
ไอ้มันจอดด้วยกู
เจ้าพ่อเถอะ เจ้า ยี่พ่อขี้แตกไอ้พ่อ
ก็อย่าบอกละพ่อไม่ได้กินโดนหรอก
พ่อวันนี้พ่อบอกขี้แตกเลยเนี่ยขี้แตกเลยพ่อบอก
มาพี่น้องมา เอฟซีมา หนึ่ง สอง มา มา พี่ออมา พี่จอยมาเลย พี่สมใจครับ พี่ลำเทียนครับ ป้าวีครับ อาเคนครับ เอฟซีจากเมืองนอกทุกที่นะครับ อิสราเอลนะครับ ยุโรปครับ อเมริกาครับ อังกฤษครับ
พ่อ
ไม่หยัง
อันนี้เรียกปวดมือเหรอ
ฮะ
อันนี้
มาเลยครับ พี่น้องทั้ง สปป.ลาว สบายดีพี่น้อง เบียร์ตีนกล้อง ถือกล้องดีลูก เบิ่งครับ หนึ่ง สอง
โอเค พ่อ พ่อ เจ็บมือแล้วครับ โอ้
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยนะครับผม กับบรรยากาศการกินแจ่ววันนี้นะครับผม อ่ะ พ่อละพี่ ได้เวลาแล้วลูก
เมื่อ
ขี้ <laughs> ยินดีสบาย ขอบคุณหลาย สบายดีพี่น้องครับผม สวัสดีครับ